สวัสดีครับลุงเนทนะครับผมและตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่เกม Garena Free Fire นั่นเองนะครับผมและสำหรับวันนี้ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่อีกแล้วนั่นเองนะครับก็สำหรับทางด้านของกิจกรรมใหม่ในวันนี้นะครับผมนี่เลยครับสำนักพิทักษ์ศักดิ์ทองนั่นเองนะครับผมกลับมาตามคำเรียกร้องนั่นเองนะครับผมก็มาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาจนไปถึงวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลยนะครับผมก็กลับมาทุกเซตเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกล้ามดำกล้ามทองกล้ามฟ้านั่นเองนะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับลุงเนทเตรียมเพชรมาแล้วด้วยนะครับผม สามพันแปดร้อย อ่าโดยประมาณนะครับผมก็ก่อนที่จะไปดูลุงเนทสุ่มกันนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ฝากไลค์ฝากแชร์คลิปนี้ก่อนนะครับผมส่วนคนที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็ใครที่กดแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หน้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับโอเคทุกคนครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้ากิจกรรมแล้วนะครับผมนี่กิจกรรมก็จะมาในรูปแบบของตู้รังผึ้งนั่นเองนะครับผมมาด้วยกันสิบสองวันนะทุกคนก็นี่แหละ กล้ามทองหญิงนะครับลุงเนทยังไม่มีก็เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวสุ่มแบบ หนึ่งร้อยห้าสิบครั้งเลยดีกว่านะครับผมก็เอ้ยหนึ่งร้อยห้าสิบเพชรนะครับผมรวม ต่อครั้งก็ประมาณสิบเอ็ดครั้งนะครับผมนี่แล้วก็จะมีหนึ่งครั้งเนี่ยก็ใช้เพชรในการสุ่มก็สิบห้าเพชรนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราจะแต่ว่าวันนี้นะครับลุงเนทจะสุ่มแบบสิบครั้งนะทุกคนนี่สิบครั้งบวกหนึ่งก็จะเป็นประมาณ สิบเอ็ดครั้งนะครับผมโดยใช้เพชรหนึ่งร้อยห้าสิบเพชรนะครับผมไป นะครับไปกันเลยดีกว่านะครับผมครั้งแรกมาแล้วครับกล่องมาก่อนเอากล่องมาก่อน โอ้โห โอ้ โอ้มันต้องใช้โทเค็นแรกเท่าไหร่ทุกคน มันมีการันตีนะครับผมแล้วก็ต้องใช้โทเค็นแรกด้วยโอ้โหของผู้หญิงห้าสิบโทเค็น โอ้โห นี่เพิ่งได้หนึ่งโทเค็นเองเหรอ เดี๋ยวนะ เนี่ย ได้หนึ่งโทเค็นเอง อือหือ โอ้โหพระเจ้าจอร์จ อ๋ออันนี้เอามาแลกได้เหรอใช้หินแปลงร่างแลกได้ด้วยทุกคน โอเคก็เดี๋ยวเราขอสุ่มก่อนแล้วกันนะครับผมมา กดทิ้งเลย โอ้โหสองโทเค็นสามพันแปดร้อยเพชรเท่าไหร่วะเอ้ยมันจะพอไหมวะคนดูเออ สามพันแปดร้อยเพชรเนี่ยมันจะพอไหมครับคนดู น้องๆคนไหนที่สุ่มแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เอ้ย ก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับผมว่าเสียกันไปคนละกี่เพชรแล้วนะทุกคนอยากรู้อะ เนี่ยดูดิหมดไปเท่าไหร่วะ กี่ครั้งแล้วไม่รู้อะคุณดูดิดูดิ ยังไม่ได้ โอ้โห คือได้แหละแต่ได้น้อยนะโทเค็นอะเออ นั่นแหละ อืมเนี่ยเห็นไหม สุ่มครั้งหนึ่งได้ประมาณสองสามโทเค็นอะไรเงี้ยไม่เกินสามโทเค็น แล้วในวงล้อก็มีแค่เนี้ยดูดิคนดู เนี่ย มีแค่หนึ่งแค่สองเนี่ยดูดิ แต่ว่ามันมีการันตีนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงเนสด้วยนะครับผมคนดูก็ เนี่ย เซ็งว่ะมันน่าจะมีแบบสักห้าสักสิบบ้างอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหอย่างนี้ก็กว่าจะออกกว่าจะได้ก็ตายเลยคนดูหลายเสียหลายเพชรแน่เลยผมว่าคลิปเนี้ย เสียหลายเพชรแน่ กดทิ้งเลยนี่เห็นไหม ร้อยห้าสิบเพชรอ่ะสิบเอ็ดครั้งได้ ไอ้โทเค็นแค่หนึ่งถึงสองอันนึงอ่ะต่อรอบอ่ะ โอ้โหสามพันแปดร้อยเพชรมันจะพอไหมอ่ะคนดูแบบเนี้ย ไม่น่าพอผมว่าดูดิเนี่ย หรือว่ามีการันตีออกง่ายยังไง กรรไกร ตะไบ เทียนไข ยังไง โอ้ไม่ได้หรอกดูดิมีแต่กล่องอ่ะคนดูดูดิ โอ้โห มีแต่กล่อง กล่องไม่รู้เอาไปทำอะไรนักหนา เนี่ยรอบนึงได้แค่สองอันนี่อ่ะ อันนี้แลกเลยได้ไหม อ่าเราแลกมาสองนะทุกคนก็มีประมาณสิบสามโทเค็นตอนนี้แต่เราจะแลกชุดหญิง ชุดกล้ามทองหญิงนะครับห้าสิบโทเค็นว่าไม่พอ สามพันแปดร้อยเพชรไม่พอแน่เลย ดูดูละ ออกแต่กล่อง อืม โอ้โห ออกยากมากคนดู ยังไงครับ ปึ๊บการันตีไป การันตีไป การันตีก็ไม่การันตีให้เลย เนี่ยได้มาสี่โทเค็นอันนี้คือถือว่าเยอะแล้วนะสี่โทเค็นต่อหนึ่งรอบตอนนี้เรามีสิบแปดโทเค็นนะครับ แต่เราต้องใช้ห้าสิบโทเค็นเพื่อแลกกล้ามทองชายเอ้ยกล้ามทองหญิงเอ้ยมันนี่เป็นไรวะพูดผิดจังวะเออกล้ามทองชายมีแล้ว นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ กล่องทั้งนั้นอ่ะบอกเลย กล่องทั้งนั้น อืม อืม อืมเอาเข้าไปเข้าไปเออ เออ เออ มีไหมล่ะการันตีอ่ะ ก็อย่าลืมไลค์แชร์แชร์ตรงนี้ด้วยนะครับผมคนดูท้อว่ะ ดูดิสามพันแปดร้อยเพชรหมดไปประมาณเท่าไหร่แล้วหนึ่งพัน หนึ่งพัน หนึ่งพันเท่าไหร่กี่เพชรละเนี่ยหนึ่งพันกว่าเพชรแล้วนะคนดูผมได้แค่สิบเก้าโทเค็นเองอะ โอ้โหอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ลุงเนสด้วยนะคนคนดู อืม มีแต่กล่องอะกล่องล้วนๆการันตีมาบ้างเถอะ ไม่มีการันตีเลยคุณดูดูดิ เซ็งว่ะ โอ้โห ออกแต่กล่องอะ สุ่มกล่องหรือว่าสุ่มอะไรวะคนดูกิจกรรมเนี่ย โอ้ โมโหละ ยี่สิบสองโทเค็นเองคนดูดูดิ โอ้ยสามพันแปดร้อยก็ไม่พอหรอก โมโหแล้วกดทิ้งเลย ไม่ไหวว่ะแบบเนี้ยคนดู โอ้แพงเกิน แพงว่ะผมว่าแพงอ่ะแพงโคตรแพงเลยอ่ะ อืม โอ้โหนี่ผมสุ่มได้แค่อีกสองครั้งเท่านั้นนะสามพันแปดร้อยเพชรนะผมสุ่มไปประมาณสามพันห้าร้อยเพชรได้มาแค่สามสิบโทเค็นนะคนดูคนดูเสียกันไปคนละกี่เพชรนะครับผมใช้เพชรกันไปคนละเท่าไหร่นะครับเสียกันไปกี่บาทแล้วอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะคนดู โอ้โหมึนเลยอ่ะบอกเลยอ่ะ เมากล่องมาเลย <laughs> กิจกรรมนี้เมากล่องอ่ะเออ ดูดิลงแต่กล่องอ่ะ เปลี่ยนจากเมากล่องเป็นเมาโทเค็นได้ไหมแบบออกโทเค็นรัวๆอย่างเงี้ย เนี่ยกล่องทั้งนั้นอ่ะคนดูดูดิไม่มีโทเค็นเลย แล้วเอาไปทำอะไรในกล่องมันมีอะไรคนดู มีอะไร อ๋อ มีชุดกึมๆ <laughs> การันตี เออ โอ้โห ไม่พอว่ะคนดู โอ้ยหรือว่าแลกเลยวะหรือว่าเก็บไว้ก่อนหรือยังไงดีวะคนดู กล้ามฟ้าก็ยังไม่มีนะกล้ามทอง ผมสามสิบโทเค็นอ่ะสามพันแปดร้อยอันนี้สุ่มให้ดูนะคนดู สุ่มให้ดูว่าเป็นแนวทางแล้วกันนะครับผม สามพันแปดร้อย เพชรได้สามสิบโทเค็นนะครับและห้าสิบโทเค็นอ่ะจะต้องใช้เพชรเท่าไหร่คนดูลองคิดคำนวณกันดูเอาเองนะผมว่าน่าจะประมาณ หกพัน เพชรเลยอ่ะ น่าจะถึงนะครับผม หกพัน เพชร โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ กิจกรรมนี้นะครับผมเดี๋ยวลุงเนตไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่า ไม่น่าไหวว่ะโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามด้วยนะครับผมเดี๋ยวอาจจะ มาเติมสุ่มต่อมั้งไม่รู้เหมือนกันก็ ไว้ก่อนแล้วกันนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมทุกคนสวัสดีครับ
To reunite.